เครื่องมือเกษตร by ลูกชายหมอใจสวัสดีทุกท่านครับ ตัวนี้เป็น 3800 นะครับยี่ห้อเบลล่า ลูกค้า แจ้งว่าน้ำมันหล่อโซ่ไม่ออกนะครับ แล้วก็บาร์ตัวนี้มันเสียหายนะครับ ลูกค้าก็เลยขอแจ้งเปลี่ยนบาร์ แล้วก็โซ่ที่มากับ บาร์ตัวนี้ก็เป็นอันนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนน็อต stud ด้วย แต่ว่า กรณีศึกษาเครื่องนี้มันมีอยู่อย่างที่น่าสนใจนะครับ ก็คือน้ำมันหล่อโซ่ไม่ออก ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยน้ำมันหล่อโซ่มันออกนะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทแล้วก็ลองเครื่องให้ดูนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ ดูน้ำมันหล่อโซ่นะครับ เดินเบามันก็ออกมาแล้วเห็นไหมครับ เนี่ยครับนี่คือเดินเบามันออกแล้ว ยิ่งเร่งมันก็ยิ่งออกนะครับ ทีนี้ลูกค้าแจ้งบอกน้ำมันหล่อโซ่ไม่ออกนะครับ ตรงเนี้ยมันออกแล้วนะครับดังนั้นกลไกตรงนี้จบ แต่สิ่งที่มันไม่ออกก็คือมาดูตรงนี้ครับ อันนี้เป็นกรณีศึกษาสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆที่เพิ่งเริ่ม ใช้งานเลื่อยยนต์แล้วเจอปัญหานี้นะครับ ซึ่งน้ำมันหล่อโซ่ไม่ออกเนี่ยมันก็มีหลาย ๆ สาเหตุด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ ที่ ส่งผลให้น้ำมันหล่อโซ่ไม่ออกนะครับ เรามาดูนะครับ ของ 3800เนี่ยน้ำมันหล่อโซ่เนี่ยมันจะออกที่รูนี้นะครับ ทำให้ดู อย่างนี้นะครับ ก็คือรูเนี้ย มันจะไปตรงกับรูน้ำมันหล่อโซ่ที่ปล่อยออกมานะครับ เมื่อมันออกมาปั๊บเดี๋ยวผมเป่าก่อนนะ เมื่อน้ำมันหล่อโซ่มันออกมานะครับ มันก็จะมาเอ่อท่วมอยู่ตรงนี้ในรูเนี่ยนะครับมันก็จะเอ่อท่วมอยู่ในรู เดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บนึง ผมจะจำลอง การจ่ายน้ำมันหล่อโซ่ของ 3800 ให้ดูนะครับ น้ำมันหล่อโซ่เนี่ย มันจะถูกจ่ายจาก ปั๊มหล่อโซ่ แล้วก็ผ่านมาทางรูนี้นะครับ แล้วก็มาขังอยู่ที่ ช่องบาร์หรือว่ารูบาร์ตรงนี้นะครับ มันจะมีฝาครอบบาร์ปิดอยู่นะครับน้ำมันหล่อโซ่เวลาจ่ายมาเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเอ่อขึ้นมาด้านบนแบบนี้ แล้วโซ่ตีนโซ่มันจะพาไปด้านหน้านะครับ มาเดี๋ยวดูกันว่ามันมายังไง โอเค มันจะไม่แนบเท่าไหร่นะครับ แต่น่าจะเห็นภาพอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ท เครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ดูน้ำมันหล่อโซ่ที่มันจ่ายมาขึ้นมาตรงนี้นะครับ ถ้ามันจ่ายขึ้นมาแล้วขึ้นไปด้านบนได้เนี่ย ก็แสดงว่าระบบมันปกติ แต่ที่ผิดปกติน่าจะอยู่ที่โซ่นะครับ มาเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องครับ เห็นน้ำมันหล่อโซ่ไหมครับ มันวิ่งขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ มันเต็มแล้วเห็นปะ เห็นไหมครับก็คือมันเต็มรูพอเต็มรูแล้วมันจะเอ่อขึ้นด้านบนเห็นไหมครับ เห็นมันขึ้นด้านบนไหม ด้านบนบาร์เต็มไปหมดเลยนะครับเห็นมันวิ่งไหมครับ มันจะล้นลักษณะนี้ ผมดับเครื่องกันนะครับ มันจะล้นมาลักษณะนี้นะครับแล้วถ้าสมมุติว่าตีนโซ่มันเนี่ยไม่สามารถเกี่ยวไว้ได้ น้ำมัน หล่อโซ่ที่ว่าเนี่ยมันจะย้อนกลับมาตรงนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็น slope ลงต่ำถูกต้องไหมครับด้านหลังเนี่ยมันจะ slope ลงมาแบบนี้ด้านหลังต่ำกว่าของเหลวก็จะวิ่งย้อนทางลงมาตรงนี้ ซึ่งจะทำให้น้ำมันหล่อโซ่เนี่ยไม่วิ่งไปด้านหน้านะครับ น้ำมันที่ไปได้ก็คือน้ำมันที่มันหล่นมาตรงนี้ แล้วบังเอิญว่ามีท้องโซ่อยู่ใต้เนี้ยนะครับท้องโซ่ใต้เนี้ยมันรับไว้ พอรับไว้ปั๊บก็คือ มันก็จะสะบัดออกด้านหลังก่อน แล้วค่อยวนขึ้นไปด้านหน้ากรณีนี้ทำให้น้ำมันหล่อโซ่ไปเลี้ยงโซ่ไม่พอนะครับ ก็คือปัญหาอยู่ที่ตีนโซ่ อ่ะเดี๋ยวผมถอดตัวนี้มา ตีนโซ่ที่ว่านี้นะครับถ้าปกติแล้วมันจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ จะมีเขี้ยวมีจะงอยเห็นไหมครับซึ่งเขี้ยวตัวเนี้ย ที่มันเป็นโค้งๆอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะมีหน้าที่กักเก็บน้ำมันแล้วก็พาไปด้านหน้านะครับพาไปด้านหน้ามันจะวิ่งไป ซึ่งตีนโซ่มันเนี่ยดูความลึกของมันนะครับ ผมวัดนะครับมันจะอยู่เนี่ยห่างจาก รูน้ำมันหล่อโซ่เนี่ยประมาณสัก มิลครึ่งนะครับมิลครึ่งถึง2 มิลแต่โซ่ของลูกค้าเป็นแบบนี้ โซ่ของลูกค้าเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ ไอตัวที่เป็น ตะขอตักน้ำมันเนี่ยมันไม่มีมันหายไปแล้ว เพราะว่ามันสึกนะครับมันสึกจากการใช้งานแล้วก็เมื่อเทียบดูแล้วเนี่ยมันห่างมากเลยเห็นไหมครับมันห่างมากเลยงั้นระยะที่มันจะวิทน้ำมันหรือพาน้ำมันไปเนี่ยมันไม่มีเวลาน้ำมันเดินโดนตัวนี้ปั๊บเนี่ยมันก็จะ หลุดออกมาด้านหลังตลอดนะครับแต่ก็มีส่วนหนึ่งนะครับที่มันนำพากันไปได้อาการนี้ก็คืออาการของน้ำมันหล่อโซ่ไม่ออกของเครื่องนี้นะครับดังนั้น วิธีแก้ก็คือเราแก้ที่ โซ่นะครับแก้ที่โซ่แล้วก็ควรจะรักษาสภาพของโซ่โดยการเช็คน้ำมันหล่อโซ่แล้วก็ตั้งโซ่ให้มันมีความตึงพอดีพอดีอย่าให้ตึงมากเกินไปถ้าตึงมากเกินไปตีนโซ่มันจะขบกับสเตอร์ด้านหลังแล้วก็หัวบาร์ด้านหน้าก็จะทำให้เกิดความเสียหายแบบกรณีของเครื่องนี้นะครับ เครื่องนี้บังเอิญว่าลูกค้าสั่งเปลี่ยนบาร์เปลี่ยนโซ่นะครับก็โอเคเดี๋ยวเรามาใส่บาร์ใส่โซ่ตัวใหม่ นะครับแล้วก็มาทดสอบกัน ว่า สมมติฐานของลูกชายหมอใจจะเป็นจริงอย่างที่บอกหรือเปล่านะครับ เขาบอกเปลี่ยนน็อตจับบาร์ด้วยนะครับ แล้วก็ ใส่บาร์โซ่อันใหม่นะครับใส่บาร์เป็นบาร์หัวเรียบนะครับเดี๋ยวเรามาทำกันแล้วก็มาทดสอบนะครับ แล้วเดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาทดสอบให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม เราก็เปลี่ยนบาร์โซ่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันว่า มันจะเป็นอย่างที่ผมได้ตั้งสมมุติฐานหรือไม่ว่าการที่น้ำมันหล่อโซ่ของเครื่องนี้มันไม่จ่ายหรือว่าไม่ออกเนี่ย มันเกิดจากโซ่นะครับมันไม่ได้เกิดจากระบบของเครื่องยนต์ เดี๋ยว ดูกันเลยครับ เอามุมนี้เนาะ สตาร์ทเครื่องครับ เอาเดี๋ยวก่อน ไหลไหม ออกมันฝืดนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาน้ำมัน หล่อโซ่ใส่ไปก่อนนะในระหว่างที่น้ำมันหล่อโซ่ตัวจริงมันยังไม่ขึ้นมาเนี่ยมันจะได้ช่วยเคลือบไปก่อน โอเคครับเดี๋ยวเรามาสตาร์ทกัน ระยะแรกน้ำมันที่เพิ่งหยอดไปเมื่อกี้มันจะออกไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเลี่ยงไปตรงโน้นให้มันสะบัดออกไปก่อน โอเคครับน่าจะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเร่งดูนะครับว่าเดี๋ยวจะเร่งดูนะครับว่าของจริงมันออกมาหรือยัง ครับมันออกมาแล้วนะครับน้ำมันหล่อโซ่เดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับไปเจาะใกล้ๆ โอเคเรียบร้อยนะครับผมดับเครื่องครับ อันนี้ก็สรุปสมมุติฐานที่ผมตั้งขึ้นได้นะครับ ว่าการที่น้ำมันหล่อโซ่ของ 3800 ตัวนี้ไม่ออกเนี่ย เกิดจากการสึกหรอของตีนโซ่ นะครับ ไม่ได้เกิดจากระบบการจ่ายน้ำมันของปั๊มหล่อโซ่หรือว่าของเครื่องยนต์นะครับ ตีนโซ่มันไม่สามารถเกี่ยวน้ำมันไปได้แล้วนะครับ เพราะมันเสียหายมาก เกิดจากการตั้งบาร์ตั้งระยะโซ่ ตั้งความตึงโซ่ที่ไม่ถูกต้องนะครับ โอเค ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยครับสำหรับการเช็คเครื่องตัวนี้นะครับ เอามาฝากกันครับกับลูกชายหมอใจนะครับ สวัสดีครับผม